รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตก เพราะว่ากบมันร้อง กบเอ่ยทำไมจึงร้อง กบเอ่ยทำไมจึงร้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมจิรายุจบบางกับรายการก้าวตามพ่อครับกับเรื่องราวของการก้าวเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่นี่มีเรื่องราวมากมายให้ต้องติดตามเลยนะครับและวันนี้ผมก็นัดกับพี่ตีครับผู้ที่จะพาเราเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ โอ้จิมมี่สวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะท่าขึ้นลงเครื่องบินผมนี่ถูกต้องไหมฮะ
นี่เป็นวิธีการขึ้นลงเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินโบราณ
ครับ
นะครับก็จะขึ้นกันแบบนี้นะครับจะไม่มี
อ๋อ
จะไม่มีบันได
บันได
ที่จะไต่ขึ้นนะครับ
อันดับแรกนะครับต้องถามเลยว่าศูนย์ฝนหลวงหัวหินนะครับก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งของประเทศตรงนี้อยากให้พี่ตีสะท้อนให้เห็นหน่อยฮะว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยประสบปัญหาอะไรมากครับ
การตกของฝนเนี่ยมันจะไม่ค่อยครอบคลุมนะครับเนื่องจากว่าฝนเนี่ยรัศมีการตกของกลุ่มฝนมันแค่ประมาณสัก10 กิโลเมตรนะครับ
คนไทยก็เวลามีภัยแล้งก็นึกถึงฝนหลวงและว่าฝนหลวงจะมาช่วย
ครับ ครับ
และก่อนที่จะมีฝนหลวงนะครับ
ในตำราก็มีนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านเขียนไว้ใต้ตำราฝนหลวงพระราชทานนะครับก็จะมีกบที่ร้องขอฝนก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยความชื้นมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง ผิวของกบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวต่อความชื้นนะครับพอมีความชื้นเยอะเนี่ยผิวของกบมันก็จะมีความชื้นมาเกาะกบก็จะรู้ว่าฝนจะตกแล้วทีนี้ก็ต้องร้องหาคู่เพื่อที่จะเตรียมวางไข่
อ๋อเป็นธรรมชาติของเขาเขาจะรู้เลย
เป็นธรรมชาติของเขา ครับเขาจะรู้เลยนะครับ
อ๋อ ครับนอกจากเรื่องกบ
ถ้าเป็นแถวทางอีสานทางภาคเหนือเขาจะจุดบั้งไฟเพื่อจะขอฝนพญาแถนนะครับแต่อันนี้มันก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับพอเราจุดบั้งไฟขึ้นไปเนี่ยก็คือควันที่พุ่งออกมาจากบั้งไฟเนี่ยมันเป็นแกนกันตัวสำหรับให้ความชื้นไปเกาะได้นะครับมันก็จะทำให้ไอ้น้ำมาเกาะ
ครับ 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 ครับ
นะครับกลายเป็นฝนได้แห่นางแมวก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับแมวเนี่ยมันกลัวน้ำเอาน้ำไปสาดแมวเพื่อที่จะให้เทวดาเนี่ยสงสารแมวนะครับเพื่อที่จะทรมานแมวนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ฝนตก
ครับ ครับอ๋อเพื่อจะให้ฝนตก
ครับ
ปีนี้ตอนนี้สภาวะการเรื่องภัยแล้งเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม อย่างปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยค่อนข้างที่จะประสบภัยแล้งค่อนข้างหนักนะครับ
ครับครับ
เนื่องจากว่า เรามีปัญหาเรื่องเอลนิโนนะครับถ้าบริเวณที่ฝนตกหนักมันก็หนักจนน้ำท่วมอย่างอเมริกาใต้อย่างนี้น้ำท่วม
ครับ
บริเวณที่แล้งก็แล้งจัดนะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องโลกร้อนนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นปัญหาระยะยาว
ครับ ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2498 ประเทศไทยประสบปัญหาความแห้งแล้งอย่างหนัก ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล วิศวกรและนักประดิษฐ์ควายเหล็กที่มีชื่อเสียงเข้าเฝ้าละอองธุลีพระบาทแล้วพระราชทานแนวความคิดในการทำฝนหลวงครับ
อันที่เขากำลังมาเนี่ยจะ ควรจะโตขึ้น เมื่อโตขึ้นเราก็ต้องมาซ้ำตรงที่โตขึ้น ไม่ใช่ไปตามนี้มันจะละลาย
ศูนย์ฝนหลวงหัวหินเราเนี่ยจะถือว่าเป็นศูนย์ที่จุดเริ่มต้นของการทำฝนเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ของเรานะครับ
ครับ
ทรงใช้ตรงจุดนี้น่ะ เป็นที่ทดลองนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
2512 นะครับเป็นต้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ
ครับ โอ้
ตั้งแต่สมัยปี 2512 นะครับ
โอ้ยอยากไปดูมากเลยครับครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะได้เข้าไปสัมผัสถึงห้องทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 สถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของฝนหลวง ที่พระองค์ท่านทรงใช้เป็นสถานที่ศึกษา ค้นคว้า และวิจัยครับ
ครับอาคารตรงนี้เป็นอาคารทรงงาน
ครับ
นะครับที่เกี่ยวกับฝนหลวงนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราน่ะ
ครับ
ทรงเสด็จมาที่นี่ค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่เป็นทางการนะครับ
ครับ
และภารกิจที่เป็นการส่วนพระองค์นะครับ อย่างเช่นมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ท่านเสด็จมา เมื่อนักวิทยาศาสตร์เราเนี่ย รายงานตำแหน่งผิดที่นะครับซึ่งท่าน ฟังวิทยุสื่อสารอยู่
ครับ
นะครับท่านก็ มาบอกว่าที่เราทำเนี่ยมันไม่ถูกตำแหน่งนะครับเพราะว่า
มาบอก อ๋อมาเป็นการส่วนพระองค์เลย
ใช่ครับ
และนอกจากที่นี่จะเป็นศูนย์ข้อมูลกลางในการกระจายข้อมูลเรื่องฝนหลวงแล้ว ยังมีหอเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรื่องราวของฝนหลวงด้วยครับ
สถานที่แห่งนี้ก็ เป็นหอเฉลิมพระเกียรตินะครับที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ
ครับ
ให้นักศึกษาให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาดูความเป็นมานะครับของฝนหลวงนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ครับ ครับ
ว่าเป็นยังไงนะครับจนถึง เรามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็จะแสดงไว้ที่นี่นะครับ
ครับ
สุดท้ายฝั่งนู้นก็จะมีเรื่องพวกสิทธิบัตรต่างๆนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะได้รับมานะครับ ท่านมีความรู้ด้านนี้มากนะครับด้านดัดแปรสภาพอากาศนะครับ
ได้ศึกษาเรื่องราวฝนหลวงมาสักพักแล้ว อยากจะรู้ว่าที่นี่มีระบบขั้นตอนและกระบวนการอะไรบ้าง พี่ตีก็ใจดี พาเยี่ยมชมถึงห้องแลบเลยครับ
ห้องนี้เขาเรียกว่าห้อง อุปกรณ์ตรวจวัดเมฆฟิสิกส์
เครื่องที่อยู่ข้างๆนี่ถามใกล้ๆตัวก่อนเลยนี่เครื่องอะไรครับเนี่ย
เอาแรกก่อนนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยสำหรับวัดขนาดพวกฝุ่นละอองอันที่สองอันนี้วัดเมฆ
ครับ แล้วก็ ตัวไกลสุดครับ
ในสุดนะครับวัดเมฆก็จะใหญ่ขึ้นมาตามองเห็นแล้วคือเป็นเมฆนะครับก็จะว่ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่
อ่า ครับ อืม
จำนวนเม็ดเมฆเท่าไหร่ส่วนตัวนี้จะวัดฝน
ครับ
วัดฝนก็คือวัดว่าเม็ดฝนขนาดใหญ่เท่าไหร่
หลังจากชมเครื่องมือและกระบวนการปรุงข้อมูลภายในห้องแลบแล้ว ข้อมูลทั้งหมดก็จะไปปรากฏบนเว็บไซต์ของศูนย์ฝนหลวงหัวหินครับ
อันนี้คือ ระบบข้อมูลที่เราใช้สนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ
ครับ
จากการที่เราวางแผนบนแผนที่เราสามารถที่มาวางแผนบนจอเรดาร์ได้เลยนะครับ
อ๋อ
วัดระยะทาง
ครับ
ว่าเมฆก้อนนี้อยู่ห่างจากที่ตั้ง กี่กิโลเมตรทิศทางเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะบอกนักบินไปทำฝนได้ทำฝนตกมากน้อยเพียงไรนะครับได้พื้นที่การตกของฝนกี่ไร่
ครับ ครับ ครับ
คุณเร่งดู
ครับ
อันนี้ภาพในเรดาร์
ครับ
ที่เราขึ้นไปทำฝนนะครับเมื่อกี้นี่คือกลุ่มฝนแล้วก็คือก้อนที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อจุดสีแดง นี่คือว่าไปทำแล้วตกอยู่ป่ะฮะ
ครับ นี่กำลังตกนะครับตกหนักมากด้วยนะครับเป็นฝนตกหนักนะครับ
อ๋อเขาเป็นสีแดง
ครับเป็นสีแดงขึ้นเลยนะครับ
ในจอเรดาร์ อ๋อโอ้มหัศจรรย์มากนะฮะ เม็ดฝนหยดหนึ่งนั้นต้องใช้ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญในการประมวลผลเพื่อประสิทธิภาพของการเกิดฝนหลวงถือเป็นงานที่ท้าทายอย่างมากแต่สำหรับพี่ตีแล้วการได้สานต่อพระราชปณิธานถือเป็นงานที่มีความหมายต่อชีวิตครับ
มีความภูมิใจนะครับที่ได้มาหนึ่งละแก้ปัญหาตรงเองไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเพื่อนเกษตรกรได้มีน้ำใช้ในการเกษตรพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ ครับ
9 ยังแผ่ไพศาลไปสู่ประเทศอื่นๆนะครับ
ครับ
ที่มารับเทคโนโลยีไปใช้นะครับอย่างเช่นประเทศจอร์แดนเพื่อสืบสานพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
ครับ
ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับก็ได้ มียุทธศาสตร์นะครับเพื่อที่จะ ให้คนภายในประเทศนะครับในระดับอาเซียนและระดับโลกนะครับได้รับรู้นะครับ เรื่องเทคโนโลยีฝนหลวงนะครับ
ครับ
และก็เพื่อเผยแผ่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับให้คนทั่วโลกได้รู้จักนะครับ
ถ้าไม่ได้มาก็ไม่รู้ว่าฝนหลวงเนี่ยกว่าจะได้มาพระองค์ท่านทรงงานหนักแค่ไหนเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมไปถึงคนที่ทำงานถวายงานพระองค์ท่านอย่างพี่ตีด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ตีมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับยินดีครับ